สวัสดีค่ะทุกคนมาทำตำถั่ว กินกับไส้กรอกแล้วก็กุ้งลวกค่ะทุกคน อันนี้พริกกับกระเทียมค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงนัวค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ กับแครอทค่ะทุกคน ตำพอหยาบๆค่ะ ใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ มะนาวค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ช้อนหนึ่ง ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ใส่น้ำปลาไปครึ่งช้อน ตำให้ทุกอย่างเข้ากัน ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะตำถั่วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไส้กรอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นกุ้งลวกค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตำถั่วกินกับไส้กรอกแล้วก็กุ้งลวกค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ